ครับวันนี้เรามาพบกับฟาร์มเทค ตัวนี้เป็นตัวอะไรลูก
อ่าตัวนี้จะเป็นถังอุ้มข้าวของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ
ดี ซี เจ็ดสิบ ที่ใช้กับถีบลงเนาะ ใส่ถุงแล้วถีบลงเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ ก็คือเราจะดัดแปลงมาใส่เป็นตัวถังอุ้ม
เออ ดัดแปลง คือมันก็จะอุ้มได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลิตรหรือ หนึ่งพัน กิโลนั่นเอง
ครับผม
เนาะ โดยที่เวลาในการขนถ่ายก็คือสองนาที สองจุดแปด นาทีเนาะตัวนี้พิเศษยังไงลูกอธิบายดิ
ครับ ตัวนี้จะทำจากวัสดุเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ ก็คือป้องกันสนิม
อ๋อ
แล้วก็จะมีระบบล็อกสองชั้นนะครับ ระบบล็อกอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อระบบล็อกสองชั้น
ตัวนี้จุดที่หนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่สองระบบล็อก
อ่า อืมอือหือ
ของเรา
แล้วยังไงลูก
ก็คือจะมีระบบ ควบคุมด้วย joystick control ก็
joystick control
เป็นจอยคล้ายๆจอยเล่นเกมอะครับก็
จอยเล่นเกมเนาะ
ควบคุมไอตัวชุดชุดท่อลำเลียงเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็บวกด้วยรีโมทคอนโทรลก็คือ
รีโมทคอนโทรล
ไปคนเดียวสามารถ เกี่ยวข้าวแล้วก็ลำเลียงข้าวได้เลยครับ ไม่ต้องใช้คนเพิ่ม ก็คือลงลงจากรถแล้วก็มากดรีโมท
อ๋อ ก็คือมันใช้กับรุ่นคูโบต้านอกเนาะรถเกี่ยวนอก
ของเรานี่แหละครับ ก็คือเป็นพวก ดี ซี เจ็ดสิบ รุ่นเก่าที่ที่ใช้ ข้าว
ที่ที่ใช้เอ่อ
คนคนกรอกข้าวครับ
คน คนก่อข้าวเนาะแต่นี้ไม่จำเป็นคือติดเข้าไป
ครับผม
ก็ใส่ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ลูก
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเนาะของฟาร์มเทคตรงนี้คือมีเงื่อนไขการผ่อนไหม
อ่าตัวนี้ต้องไปคุยกับทางสินเชื่อครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเค
น่าจะมี
แต่ว่าที่ดังๆเนี่ยก็คือเรื่องของอะไรคูโบต้าเราก็มีด้วยเนาะเห็นข้างใน
มีมีครับผม
เดี๋ยวไปดูข้างในด้วยกันเนาะ
ครับ
แต่หลักๆเดี๋ยวดูนี่ดิตัวเด่นของฟาร์มเทคก็คือเรื่องของโรตารี่เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น Rotary Predator
Predator
Gen สามครับ
Gen สาม เนาะ Gen สามแล้วพัฒนา
ครับผมใบ ใบโรตารี่จะจัดเรียงแบบทรงอัลฟานะครับ จะ
อัลฟา
ลด ลด แรงเครื่องไม่ให้
ลดแรงเครื่อง
คือเครื่องยนต์จะไม่ทำงานหนักนะครับ
อ๋อเครื่องยนต์จะไม่ทำงานหนัก
ก็คือมันจะตีดินทีละใบทีละใบ
อืม แล้วตัวนี้ก็คือ จะมีตั้งแต่สองเมตรสองเมตรยี่สิบเนาะรุ่นนี้
ตั้งแต่ แปดสิบ ความกว้างแปดสิบ
แปดสิบ
เซนจนไปถึง สองเมตรสี่สิบ ครับ
แปดสิบเซนนี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
สะไอ
สามหมื่นกว่าบาทเนาะ ใช่ไหม
ผมขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าราคาไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่
เออ เออประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรคูโบต้าเครื่องยนต์รุ่นประมาณเจ็ดสิบแรงม้านี่เนาะบล็อกเนี้ย
ครับ ก็คือเครื่องยนต์จะมีมีเกือบทุกรุ่นเลยครับ
สามารถ
ก็คือจะเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อฮะ เข้ามาเรื่อยๆ
เป็นเครื่องยนต์มือสอง
เป็นเครื่องยนต์มือสองอะไรอะไรก็คือใหม่
ครับ อะไรใหม่อะไรของทางฟาร์มเทคเองเลยครับ
ๆอะไรใหม่แต่ว่า เป็นยี่ห้อตีตาฟาร์มเทคแต่ใช้กับคูโบต้ารุ่นรถเกี่ยวเจ็ดเจ็ดร้อยได้ใช่ไหม
ครับ
นี่ก็คือบล็อกนี้เนาะ บล็อกนี้บล็อกนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูด้วยกันนะ ก็คือบล็อกนี้ทั้งหมดเนี่ยฟาร์มเทค ได้เลยเนาะ เออ เนาะ อะไร ตัวนี้พิเศษก็คือ พวก roller ก็คือเป็นฟาร์มเทคเลย
ใช่ใช่ครับผม
เออไส้กงไส้กรองก็คือ
ของฟาร์มเทคเหมือนกันครับผม
ฟาร์มเทคหมดเลยฟาร์มเทคเอ่อ
เราจะผลิตพวกอะไหล่รถเกี่ยวรถแทรกเตอร์
เข้ามาได้เลยเนาะติดต่อฟาร์มเทคได้เลย
ครับผม
โอเคนี่ก็คือนวัตกรรมที่ใส่กับ
อันนี้เป็นโซ่ป้อนลำเลียงของรถเกี่ยวครับ
โซ่ป้อนลำเลียง
จะมีระบบแม็กซีดก็คือโซ่
อ่าฮะ เออ
ฟันเพื่อลำเลียงข้าวไม่ติดของ
โอ้มีปั๊มมีปั๊มหมดปั๊มไฮดรอลิกก็มีไดสตาร์ทก็มี ก็คือเป็นของฟาร์มเทคหมดเลย คือหลักๆคือใช้กับคูโบต้าอย่างเดียวเหรอไม่มียันมาใช่ไหม
มีมีหมดครับยันมาคูโบต้าเป็นพวก้แบรนด์แบรนด์รถตลาดอะ
โอ โอ้คัดก็มีเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหม
ครับผม
โอ้อันนี้จอห์นเดียไหม
ตัวนี้ก็ของคูโบต้าเหมือนกันครับ
คูโบต้าเนาะคือแต่ว่าตีตาฟาร์มเทคเนาะ
ครับผม
โอ
แท็กยาง้เราก็มีครับ
แท็กยางก็มี โอ้บูทเบิร์ดมีหมดเลย ยางนี้แท็กยางเท่าไหร่
แท็กยาง
โอ้ว้าว
แท็กยางจะเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสองพัน
โอเคขอบคุณมาก
ครับผม
เดี๋ยวมาติดตาม ฟาร์มเทค